Ah, massive. You want it all?
Yeah, lower.
Oh.
Just break it. Just break it. นั่นละ Yes. Have some more เนาะ
No.
หน่อแรก Must be ไป another one.
Yeah.
Somewhere. อุ้ย
Got one.
Got one. ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ป้าพามาเข้าป่าอีกแล้ว
Uh. Got another one.
Don't need to get in too many things. มาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ป้าพามาเก็บ นี่นะคะเพื่อน หน่อไม้ฝรั่งป่า
In there.
อินเฮียแย่ ป่าเดิมนะคะ ทุกปี นี่คือหน่อแรกหน่อแรก นู่นนะคะเพื่อน เห็นไหมตรงนี้ ป้าจะซูมให้ดูนะคะ เห็นต้นเขาไหม อันนี้คือต้นที่เขา แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามันมีหน่อไหม ก็จะเดินบุกไป บุกไปเลย ก็จะสังเกตแบบนี้นะคะ นี่ดูต้นเขาเนี่ย ตรงไหนมีต้นเราก็จะไปดูตรง โคนเขานะคะว่า เขามีหน่อขึ้นอีกไหม เฮ้ย ดูนี่ใหญ่มาก ป้าชอบกินแบบนี้นะคะเพื่อน นี่ นี่ ชอบกิน มีไหมเนาะโคนเนี่ย เพื่อนดูโคนเขาสิคะ ใหญ่มากเลยอะ นี่ ไม่มีนะคะ ไม่มีหน่อเราก็ไปต่อนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ นี่ นี่นะคะเพื่อน นี่อีกหนึ่งต้น อุ๊ยอุ๊ย จะมีหน่อไหมเอ่ย ไม่มีหน่อนะคะไม่มีหน่อเราจะเอายอดอันนี้นะคะ นี่ ป้าชอบเอาไปผัดนะคะมันอร่อย นี่แบบนี้ นี่นะคะเพื่อน นี่อีกหนึ่งต้น อุ๊ย จะมีหน่อไหมเอ่ย ไม่มีหน่อนะคะไม่มีหน่อเราจะเอายอดอันนี้นะคะ นี่ ป้าชอบเอาไปผัดนะคะมันอร่อย นี่แบบนี้ นี่ก็มีอีกหนึ่ง นี่โอ้โห งามนี่ ได้สองยอดแล้ว มีอีกไหมเนาะ ขอหน่อใหม่ๆหน่อยสิคะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยว มีอีกนะคะข้างล่างเดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างนะคะ นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม นี่ ก็จะได้อีกหนึ่งหนอ นี่ แล้วก็หนึ่งยอด กันมาดูตรงนี้กันค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ได้หลายหนอเลย นี่นี่ นี่อาจจะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆมันย้อนแสง ก็ นี่นะคะ นี่โอ้สองหนอ ก็หนอที่สาม หนอที่สามนะคะ เอาต่ำๆนี่ หนอที่สาม เอา นี่นะคะ ที่สี่ แบบนี้ก็เอานะคะเพื่อนป้าชอบกินยอดมัน แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ ยอดแบบนี้ก็เอานะคะนี่ โอ้โห เดี๋ยวเราเช็คข้างล่างนะคะมีอีกไหมเนาะ โอ้ยหมดแล้วค่ะเพื่อนไปต่อไปต่อ ดาเล้ง เอาเอา เอ๊ะ เป้าหมายอยู่ข้างหน้าเป้าหมายอยู่ข้างหน้า นี่ โอ้โหเสียดายจังมาเกือบช้าไป นี่
Too big.
No. ก็
Yeah.
See, this one too big. Too late now. Don't get in here, stink.
There.
อ่านี่อุ้ยนี่ have small one there. Leave there. นี่ That one. นี่ก็เอานะชอบกิน ชอบกินแบบนี้ นี่หนึ่ง แล้วก็นี่อีกหนึ่ง มีหน่อไหมเนาะ นั่นนั่น darling.
What?
Over there.
Oh yeah. How much? That one, that bit.
One. Yeah.
Yeah.
Yeah. Thank you. They have down here. Have some more down here. Normally have inside there. โอ้นี่
Oh yeah. No problem.
ขึ้นหมดแล้วไม่มีหน่อแล้ว ก็ no shoot now. Someone get it already. ไปเป็นบรรยากาศ ของป่าที่เก็บนะคะ มันก็เป็น park นู่น over there. เจออีกแล้วกลุ่มนึงแต่ใกล้จะ ช้าไปเกือบช้าไปนะคะเพื่อน แต่ก็โอเค นี่ เอายอดประมาณนี้แหละป้าชอบกินเอาไปผัด ผัดไฟแดงนะคะนี่ แล้วก็ หาดูมีหน่อไหม มันไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่า มันจะขึ้นประมาณนี้แหละปีละสามหน่อ ก็ไปต่อนะคะเจออีกแล้วหนึ่งหน่อนี่ Yeah. นี่ some more here. Some more over there. ไปต่อไปต่อ Hi.
Interested in plants? Yeah.
Yeah, it's a aspar asparagus.
Oh, asparagus. Oh, yes.
Yeah.
<laughs> Dinner. <laughs>
Dinner tonight.
Yes.
นะคะเพื่อนๆ นี่สามสี่หน่ออู้ห้าหน่อตรงนี้ นะคะ
You eat the nettles?
No, I I seen someone that eat it.
No?
I'm not try yet.
Yeah, they're, they're nice. They're like spinach.
All right.
Yeah. Um, and
That's it.
blackberry leaves are supposed to be good as well.
Yeah, I seen I seen my friend eat a blackberry leaf.
Um, yes, yeah, very good for you.
I haven't I haven't tried it.
But I haven't tried these yet. Um, you know, you try one. <laughs>
นี่
Supposed to be good for tea.
Yeah. นี่นะคะ โอ้ย Come down here, darling. Go that way.
And um,
Pick that, please. นี่หน่อใหญ่ๆ
yeah.
Yeah. อีกหนึ่งกอนะคะ เราก็จะพอละ ไม่เอาเยอะ เอาแค่พอกิน แล้วก็พอแบ่งเพื่อนๆ อุ้ยหนาม See that in front of you, darling?
Huh?
นะ
There. No, enough you. Only that. And that.
No, too small. ไป enough แล้วว่าพอแล้วนะคะ แต่ว่าพอเห็นก็อดใจเก็บไม่ได้ Over there, a lot.
Over there.
Yeah.
บรรยากาศ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นทะเลนะคะเพื่อน เดี๋ยวป้าจะพาเดิน Darling, you see on top that?
Oh yeah. Yeah, but they're not.
ไงนั่นไง
From there.
Some here. โอ้จะพอแล้วก็เดินเที่ยวเดินเล่นก็เจอนะคะเพื่อน นี่ เจอก็ต้องเอาค่ะไปแจกเพื่อนๆกินดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะเพื่อนเพราะว่า คนขับรถไม่อยู่ นี่ ก็ถ้าลุงมาก็จะได้พามา ก็จะได้มาปีละครั้งหรือว่าสองครั้งนะคะเพื่อน โอ้โหเยอะ Many here. นี่ เอา แล้วมันจะมีเมื่อกี้เห็น นี่ นี่นะคะที่เดียว แป๊บเดียวได้หนึ่งกำ นี่ darling, see that?
Oh, Lord.
Can you get it? That's only shoot one. คอยดูนะคะ จะได้ You been firm, you been firm.
Out. Got it?
Four more.
Oh.
Yeah.
Oh.
Thank you. นี่ได้อีกแล้ว อยากให้ดูวิวรอบๆนะคะเพื่อน ตรงนู้นเป็นทะเล ตรงนู้นก็เป็นเห็นไหมกังหัน ว่าให้ดูกังหันนะคะ เห็นไหมเนาะกังหัน นู่น กังหันผลิตไฟฟ้านะคะเพื่อน
Ow.
หน่อไม้ฝรั่งที่เราได้ เอาแค่นี้พอนะคะ นี่แล้วก็เก็บใส่ถุงไป แล้วก็นี่นะคะนี่ของโปรด ก็จะไปเดินกันต่อนะคะเพื่อนบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนโอ้วันนี้เงียบดีจัง very quiet today
Mm.
ทะเลเขาเรียกว่าเฟิร์มบี้นะฟอร์มบี้ฟอร์มบี้
It's like uh, just like Samui.
อืมสมุยเกาะสมุย
Uh.
Yeah, look like เกาะสมุย right now.
So where do we walk to? There.
You see the house over there? Very far over there.
Oh yeah. I'm going to walk.
Only six kilometer.
Uh.
นี่ก็เป็นป่าที่ป้าเก็บหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นั่นก็เป็นสนามกอล์ฟนี่ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ถ้าเก็บจริงๆอ่ะ มันก็ได้เยอะนะคะเพื่อนนี่นี่เก็บเล่นๆนะ ผ่านมั่งไม่เอามั่ง เพราะว่าปีนี้มาทันนะคะเพื่อน บางปีก็มาช้าเพราะว่าฝนแรง ปีนี้ฝนดี ก็เลยมาทันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนก็ขอบคุณนะคะ Don't forget กดไลค์กดแชร์กด subscribe for me.
Oh yeah, and from me.
Yeah, for me. อ่ะ say goodbye.
Bye.
สวัสดีนะคะ
Uh.